สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกล้วยอาเจียงพายแก้วสักใบนะคะวันนี้ก็อยู่ที่ บ้าน 20 หลังนะคะ วันนี้ปู่กับย่าก็พา แม่นุชมาอีกแล้วนะคะ
ย่ามาก็มากับย่าเนาะ
ก็อยากมาเนาะคิดถึง
ย่ามาทำนี้มาตัก
แม่บอกว่าพวกนี้
มาทุกวันไม่เอามาด้วยแล้ว
ให้มาทุกวัน ให้มาทุกวันผู้จีบอกว่าให้มาทุกวันแหละ
เอามาด้วย ผู้จีให้ไปผู้จีไปรับ อย่าให้เอามาเด้อพวกเนี้ย
ให้จิไปฝึกขับรถก่อน ให้จิวิ่งไปวิ่งมานะคะ กินน้ำก่อนนะคะ นี่คือกับข้าวเย็นย่าแร่อะไรกับข้าวเย็น
ต้มกระดูกหมูใส่หน่อไม้
ฝีมือคุณย่าทำให้ลูกสาว
แล้วก็ ต้มจืดกระดูกหมูแล้วก็ต้มไอ้
นี
เห็ด่ กินหมดทุกคนเลย
อั นนี้คือเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดเพิง
เห็ดเผึ่งเห็ดเผึ่ง
เห็ดเพิงบ้านนะคะ อร่อยนะคะแม่แม่
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเนี่ยชอบมากเลยนะคะ
กิโลตั้ง 100-200คน
กินข้าวขายโล200
อยู่ในตลาด 200
แล้วก็ ไอ้หน่อไม้นี้
หน่อไม้ในบ้าน
หลังบ้านเราเนี่ยนะต้มใส่กระดูกหมู
ใส่กระดูกหมูจืดๆกระดูกหมู
อันนี้ฝีมือคุณย่านะคะ
กินหมดทุกคนเลย
ย่าท
โดยเฉพาะผู้จิเขาไม่กิน
ำเผื่อลูกหลานทั้งบ้านเลยทำเป็นหม้อเลยใช่ไหม
ทำเป็นหม้อสองหม้อ
วันนี้คุณย่ามา
สองอย่างวันนี้เมนูสองอย่าง
ปลูกกับย่าเริ่มมาทุกวันแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มจะปลูกหญ้าแล้ว
โอ้ยยาลำบากเฮ้ยตอนเช้ายาไปทำนา
โอ้ย่าอย่าพูดความจริง
สายๆมายาก็มานี่
ย่าอย่าพูดความจริงค่ะ
ก็ยาทำจริงๆเนาะ
<laughs> ย่าบอกว่าช่วงนี้ยุ่งๆนะคะ ไหนจะ
ข้าวก็มีน้ำแล้วก็อยากไปทำเนาะคนก็ทำจน
ช่วงเช้าต้องไปดูนา
ใส่บาตรแล้วก็ไปดูนา
สายๆก็ต้องมาบ้านช้าง
สายมาก็
มาปลูกหญ้า
มานี่อีก
เย็นๆมาก็ยังทำกับข้าวอีก
ทำกับข้าวเสร็จอาบน้ำ
ฟูจิมีรางวัลอะไรให้ย่าไหมจิ
ถ้าบ้านนี่
ย่าน่ารักจนน่ะ
300
300
300มันเกินแล้วไหม
ให้รางวัลยามา300วันนั้น
มันเกินงบแล้วไหม 300นี่
ติดยา 300ยาซื้อเนื้อหมูมาให้หมดแล้ว
เอ้ยเนาะ
300ปูก็400 500
ปูไม่ได้ซื้ออะไรมีแต่ยาซื้อ
วันนี้ก็กับข้า
ไปทำงานก็มา
วฝีมือคุณย่านะคะทำสองอย่าง นอกจากทำให้แม่นุชทานแล้วย่าก็ยังทำเผื่อลูกหลานทุกคนเลยนะคะ
พรุ่งนี้กิน
วันนี้เราได้แกงเห็ด กับ
เสร็จตั้งแต่วันด้วย
แกงหน่อไม้ ต้มใส่กระดูกอ่อนๆนะคะแม่นุช
อ่อนๆเหมือนกัน
กระดูกแก
หน่อไม้ก็อ่อนเหมือนกัน
อร่อยไหมแม่นุช อร่อยค่ะกินให้หมดนะคะทานเยอะๆทานเยอะๆนะคะจะได้หายไวๆ
ได้หน่อไม้มาสองต้น
จะได้หายไวๆนะคะ ฟูจิบอกว่าให้แม่มาทุกวันใช่ไหม อยากให้แม่มาทุกวันนะคะ
บางวันก็ไม่มาด้วยอยากจะไปทำนา
เออ
กลับมา
วันไหนไม่มาก็ พ่อไปรับไง
อยากรู้ว่าแม่จะมาวันไหนจิอยากรู้มาวันไหนจิโทรบอกยายเลยโทรหาตาเลย
เดี๋ยวกินเสร็จก็จะเดินเนาะ
ว่าอย่างนั้นแหละ
เดินสักนิดสักหน่อยนะคะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเพราะว่าพ่อไม่
เดินก่อนค่อยอาบ
ก็รอพ่อก่อน
เออมันจะได้ไม่ร้อนเนาะ แล้วทานข้าวเสร็จก็จะเดินนิดหน่อยนะคะ
ว่าจะรออาบน้ำก่อนเลยกินข้าวกับมันคำกินข้าว
จิก็โทรหาพ่อสิ
ไม่ได้พูดเลย
เดี๋ยวก็มาเลยกินข้าวไว้ก่อนเรียบร้อยอาบหลังก็ได้เพราะว่า
อืม
ให้เขามาก่อน
ค่ะ อ่ะทานข้าวนะคะทานข้าว
ทำธุระของเขาอยู่
พ่อไม้ก็ไปธุระไปดูรถนะคะ
กลับมาตอนไหนก็ค่อย อาบค่อยอาบเดินแล้ว
วันนี้นะคะพ่อไม้อาบน้ำให้แม่นุชนะคะ
ต้องใส่ให้อีก
ทาแป้งให้อีกแม่แม่ดูค่ะน่ารักมาก เดี๋ยวต้องทาครีมให้ด้วยเด้อ
คืออยู่บ้าน
ครีมอยู่บ้านนะคะ อาบน้ำสระผม
อุ้ยไม่ได้คุย
หวีผม แล้วก็ทาแป้งหอมๆนะคะ
ซื้อหวยก่อน ซื้อหวยก่อน
คู่รักนะคะแห่งปี <laughs> สุพรรษาดูสุพรรษาโยก โยกให้กำลังใจ นะคะ
น้ำเสร็จแล้วครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วทาแป้งนะคะได้เดินแล้วหนึ่งรอบ ก็จะกลับไปบ้านนะคะบ้านคุณตาคุณยาย
กลับยังไม่ได้หรอกเพราะมายังไม่ได้เก็บมูลของ
ทาน ข้าวเย็นเสร็จแล้วนะคะ
พ่อใหญ่อีก
ยังเหลือธุระอีกใช่ไหม
ยังทำไม่เสร็จเลย
ยังทำไม่เสร็จ ทำให้เสร็จก่อนก็ได้
ทำไป
แล้วค่อยกลับ
จะไปไหน
เอาจะลุกไปไหนคะ
นี่หรอก
โอ้โอ้โอ้อ๋อนี่เอาลืม อ่ะนั่งอ่ะ
วัด อาจจะไปนั่งนี่อันนี้มันหันหน้าไปนู่นก็ได้
อาบน้ำแต่งตัว
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ทาแป้งหอมๆนะคะ สุพรรษาก็โยกรอแม่ ให้กำลังใจอาแม่นะคะ ให้แม่หายไวๆ แม่นุชบอกอยากมาอยู่นี่แล้ว
ไม่อยากกลับครับ
ไม่อยากกลับแล้วอยากมาดูช้างนะคะ
ก็จะได้มาแล้วแหละ
สา
สาพ่อเรียกสา
ปากที่ระบบ
กวนเองหน่อย
ปาม โอ้ปาม อย่ายืมให้
ทาแป้งแล้วก็สระผมอีก
ลุยงานลุยงาน
ทาแป้งแล้วก็สระผมอีกจ้า
ยิงพจมาน
พจมานแห่งซุ้มสีทับไทย น่ารักไหมคะแม่แม่ น่ารักมากนะคะ น่าเอ็นดู
วีแบบนี้ชอบไหมฮะ
น่าเอ็นดู
วีผมแบบนี้ชอบไหมฮะ
จะเป็นพ่อไมค์หรือจะเป็นมิสยุกินะคะ จะเป็นพ่อไมค์หรือจะเป็นมิสยุกิ แม่แม่ FC บอกว่าพ่อไมค์มี2ซิม ซิมหนึ่งเป็นผู้ชายซิมสองเป็นมิสยุกินะคะ แล้วก็เป็นได้อีกหลายๆซิมนะคะผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นได้อีกหลายๆซิมแม่แม่
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
<laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
อุ้ยออกหวยด้วยนะ
ได้เลขอะไรบอกแม่แม่หน่อยเร็ว
ออกหวยด้วย
ใกล้วันแล้วนี่วันนี้วันที่13แล้วใกล้วันแล้วนะคะ อ้าวสุพรรษาก็หยอกพี่ปาล์มอีกแล้ว หลังจากเสร็จตรงนี้ก็จะไปเก็บมูลพ่อใหญ่อีกนะคะ ว่าพ่อใหญ่ตกมันนะคะเก็บกวาดมูลพ่อใหญ่สีทับไทยอีก
ภาษามันทำอะไร
สุพรรษาอยากหยอกค่ะ เห็นพ่อหยอกแม่สุพรรษาก็หยอกพี่ปาล์ม เห็นพ่อหยอกกับแม่สุพรรษาก็หยอกกับพี่ปาล์มค่ะ <laughs> อ้อนใหญ่เลย ไปเก็บมูลพ่อใหญ่ต่อนะคะ โอ้ยวิ่งตามวิ่งตามพ่อวิ่งตามพ่อ อ๋อ โอ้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 
เขาจะเอาพ่อเขาจะเอาพ่อแล้ว
เนี่ยมีแต่คนจะเอาพ่อหนีแล้ว
เขาจะเอาพ่อแล้ว
เออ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  โอ้ย
เขาจะเอาพ่อแล้วโอ้ย ตายแล้วพ่อ
กลัวพ่อหนีกลัวพ่อหนี
เขาจะเอาพ่อไปแล้วนี่
มีแต่คนจะเอาพ่อหนีเลย
งอนงอนงอน
เอาพ่อแล้ว
งอนนะคะงอนงอนพ่อ
มีแต่คนจะเอาพ่อหนีแล้วนี่
โอ้อย่านะพ่อ
พ่อห้ามหนีหนูนะ สุวรรณจ๋าบอกพ่อห้ามหนีหนูนะคะ อุ้ยจะขึ้นรถไปแล้ว
อ่อนแม่เนาะ อ่อนแม่ว่า ยังไม่อยากให้แม่กลับบ้านนะ
พูดทำเลย
ทำอะไรลูกทำอะไร
ทำอะไร
เอา
นายจับไปเลย
สุพรรษาทำอะไร
เนาะ
ฮะ
โวยวายโวยวายแล้ว
โวยวายกลัวพ่อหนีกลัวมีคนเอาพ่อ
จอมโวยวาย
จับอยู่
ไปก่อนนะนี่
โอ้ โหโห อะไรคะ
คนอีกแล้ว
ว้าย
บอกแม่ก่อนมาเร็วมา บอกแม่ก่อน
ไปแม่จะกลับบ้านแล้วไป บอกแม่อีกไป
บอกแม่ว่านี่แม่จะกลับบ้านอีกแล้ววันนี้
คลิปนี้นะคะก็
พรุ่งนี้ไม่ได้มานะคะ
เป็นกำลังใจนะคะให้กับ
พรุ่งนี้ไม่ได้มาค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้มา
ครอบครัว ศรีทับไทยนะคะให้แม่นุชหายไวๆกำลังใจครอบครัวกล้วยเจียงนะคะ
มา
วันนี้สุพรรษาก็ มาส่งกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ทั้งอยากเล่นทั้งห่วงนะคะทั้งห่วงพ่อทั้งห่วงแม่นะคะวันนี้ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกวยอาเจียงไผ่แก้วสักใบด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
บอกแม่เร็วไปเร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกแม่บอกแม่แม่จ๋า
สุพรรษาบอกแม่นะคะแม่หายไวๆนะ